ลิซ่าเคลื่อนไหวค่ะ เอ๊ะ อะไรยังไงกันคะ สาวๆแบล็คพิงค์ค่ะ จะมีงานที่ฝรั่งเศสกับเขาหรือเปล่าคะเนี่ย คลิปนี้ค่ะก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะความเคลื่อนไหวของ Blackpink อีกเช่นเคยค่ะ แม้ว่านะคะยังไม่มีผลงานเพลงอะไรใหม่ๆค่ะ จนเข้าเดือนที่2นะคะของปีแล้วก็ตามค่ะ แต่ว่าพวกเธอนะคะก็ยังเก่งมากๆค่ะ ติดนะคะ Brand Reputation Ranking ค่ะ อันดับที่ 1 ของเกาหลีอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าด้านดีเจงูนี่สิคะเจ้าตัวค่ะเขาก็กำลังจะมีงานคอนเสิร์ตใหญ่นะในวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็เลยค่ะ เห็นมาถามอยู่เหมือนกันนะคะว่าคุณค่ะอยากเห็นใครนะในภาคแรกที่สนาม Parc des Princes ของเขานะคะแหมไม่ต้องบอกหรอกนะคะบลิงค่ะก็อยากจะเห็นแบ็คพิงค์สิคะว่าแต่ว่าจะมีโอกาสนะได้ร่วมงานกันหรือเปล่านะคะ เห็นจีบมาหลายทีค่ะ ติดต่อ YG นะก็ดูจะยากเย็นซะเหลือเกินนะคะ แต่อัปเดตล่าสุดค่ะ ก็เห็นสาวเจนนี่ค่ะ เธอเพิ่งจะมาอัพรูปภาพนะคะลงใน IG ค่ะ แล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสซะด้วยค่ะ บอกว่านะคะนัดของคุณค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เอ๊ะ มีงานอะไรหรือเปล่าคะนั่น อันนี้ค่ะคงจะต้องเดากันไปก่อนนะคะ แต่ที่แปลกใจก็คือดีเจงูเนี่ยเขาใช้ภาษาฝรั่งเศส อันนี้ไม่แปลกเนอะเพราะว่าเป็นภาษาของเขานะคะ แต่เจนนี่นี่สิคะ แปลกค่ะ เขียนแคปชั่นค่ะเป็นภาษาฝรั่งเศสกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ เอ๊ะแบ็คพิงเนี่ยมีแอบซุ่มเงียบนะคะ งานอะไรหรือเปล่านะคะ ก็คงจะต้องดูกันยาวๆไปค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะขอแอบขำนิดนึงแล้วกันค่ะ เห็นยายเกียวนะคะ มีการโพสต์ภาพนี้ลงใน IG ด้วยเหมือนกันนะคะ ท่าทางเนี้ยก็คล้ายๆกับน้องลิซ่าหรือเปล่าที่โพสต์โฆษณาน้ำหอมนะคะ คุณผู้ชมก็ลองมาช่วยแอดดูด้วยเลยแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนน้องลิซ่าหลังจากที่เมื่อวันก่อนนะ เห็นเธอเคลื่อนไหวนะ โดยการเข้าไปดู account ในเว่ยป๋อของเธอนะคะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเธอไม่ได้โพสต์อะไรค่ะ แต่ว่าวันถัดมาค่ะก็เธอค่ะเพิ่งจะมาโพสต์นะคะ อัปเดตค่ะ ช่วยทางซีลีนขายของนะคะ ด้วยการโพสต์คลิปโฆษณาตัวใหม่ค่ะ โฆษณาน้ำหอมของทางซีลีนนะคะ ลงใน account ของเธอนั่นเองค่ะคร่าวๆนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะ แอดก็เอามาอัปเดตเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า